ให้นะคะ ให้ท่านดึงโจทย์ออกมาเลยนะคะ พระคุณท่านแล้วก็ท่านไวยาวัจกรมีปากกากันครบทุกท่านแล้วใช่ไหมคะ บัญชีรายรับรายจ่ายแบบเงินสดนะคะ ให้ท่านสังเกตดูตารางนะคะ ตรงตารางจะมีสามส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นช่องรายการรับนะคะ แล้วก็จะมีถัดมาจะเป็นรายการจ่ายนะคะ แล้วก็จะมีส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือเงินคงเหลือค่ะ ค่ะสำหรับบัญชีเงินสดนะคะ ให้ท่านเขียนพศ แล้วก็เดือนไว้ตรงช่องแรกเลยนะคะ ตรงมุมแถวแรกเลยค่ะ เป็นเดือน
เดือนกันยา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตั้งแต่วันที่นะคะ ก็คือวันที่หนึ่งตุลานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
มีมีใครจะส่งงานอีกไหมครับ
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตำบลคือตำบลบ้านเมืองค่ะ ที่อยู่ตามใบทะเบียนทะเบียนวัดนะคะ ทะเบียนบ้านวัดนะคะ
เอาส่งก่อนไม่เขาไม่ให้เอา ส่งไปก่อนครับ เอาสักตัวสักตัว
ตั้งบนตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีลาใครครับ
เดือนตุลาค่ะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาสองห้าสองห้าหกแปดค่ะ ตุลาคมนะคะ ต่อจุดคอจุดก็ได้ค่ะ เป็นอักษรย่อ แล้วก็บรรทัดแรกจะมียอดเงินคงเหลือยกมาจากเดือนก่อนนะคะ ช่องนี้เราให้กลับไปดูจากโจทย์นะคะ ตรงเงินสดข้อที่หนึ่งนะคะ ยอดเงินคงเหลือเดือนกันยานะคะ ตรงโจทย์ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้ท่านนำเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาใส่ตรง
อะไรครับให้ผม
ตรง ตรงรายการรับตรงนี้นะคะ
ใครจะส่งไหมครับตำบลไหนส่งไหมครับ ตำบลไหนส่งงานไหมครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ยอดเงินคงเหลือของเราก็คือหนึ่งร้อยบาทนะ
ผ่านกี่
ใช่อันนี้ก็ต้องลงวันที่หนึ่งเหมือนกัน
นะคะให้ท่านมาลงฝั่งซ้ายมือนะคะก็คือ หนึ่ง รับเงินจากตู้บริจาคจำนวนหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ไม่มีสองร้อยอ่ะ
อ๋อสองร้อยบาทค่ะ ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือสามร้อยนะคะ
อ่ามาบวกมาบวกกัน
มาบวกกับยอดเงินคงเหลือค่ะ
อ่า
ยอด รวมทุกครั้งที่มีการรับจ่ายค่ะมันก็เลยเกิดช่องสุดท้ายยอดเงินคงเหลือขึ้นมาตรงนี้ค่ะ มันจะต่างออกไปจากสบวห้าที่ที่ทางวัดเคยทำนะคะ
มาวันที่สิบมา จ่ายค่าน้ำเดือนกันยา